สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ สิบเอ็ด ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมภ์ก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อย พวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมภ์เป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมภ์ก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับ พวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมภ์สามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีอาจารย์มาทำคลิปดูดวงให้พวกท่านนะครับ มาดูภาพรวมในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปเลยนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟัง เก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะมีข่าวดีนะครับ ในเรื่องของการงานการลงทุนใหม่ๆนะครับ เนื่องจากว่า พระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับ จะส่งผลให้ท่านนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ ก็มีทั้งดีและก็มีข้อเสียนะครับ รายละเอียดเข้ามาฟังใน เนื้อหาเลยนะครับ ชาวราศีกุมในครึ่งปีหลังนี้นะ หลายๆท่านจะได้รับโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามานะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาเล็งเห็นความสามารถของชาวราศีกุมเขาก็จะมอบงานมอบงานเข้ามาเยอะเลยนะครับแต่ชาวราศีกุมอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะการมอบงานนี้มันคือบททดสอบที่จะทำให้ท่านนะครับไต่เต้า ปรับฐานเงินเดือนปรับตำแหน่งในช่วงปลายปีนะครับขอให้ชาวราศีกุมที่ทำงานประจำ ตั้งอกตั้งใจทุ่มเทในงานที่ทำอยู่ให้มากนะครับและสำหรับชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจทำกิจการส่วนตัวนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายธุรกิจบางท่านนะครับมีเกณฑ์ที่จะต่อยอดด้วยการเพิ่มสาขาเป็นสาขาสองสาขาสามอะไรก็ว่าไปนะครับ สำหรับท่านที่ขายของออนไลน์นะครับก็มีลู่ทางนะครับที่ท่านจะปิ๊งไอเดียในการทำโฆษณาในการหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับทำการต่อยอดในสิ่งที่ท่านทำอยู่ทำให้มีโอกาสได้รับเงินมากมายเข้ามานะครับแต่ สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีกุมนะครับในช่วงปลายปีในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินก้อนโตนะครับหมายความว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินก้อนโตออกไปทีนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำคือเราต้องปรับทริคนะครับว่าเงินที่เราจะจ่ายออกไปเนี่ย ขอให้เราคิดว่าให้มันจ่ายในเรื่องของการลงทุนในจ่ายในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจหรือการ ซื้อทองมาออมอะไรเป็นต้นนะครับสำหรับท่านใดที่มีคนมาชวนไปลงทุนออนไลน์ได้ลงน้อยได้เยอะหรืออะไรยังไงนี่ก็คือเป็นเกณฑ์ที่ท่านจะเสียเงินไปแบบฟรีๆนะครับขอให้ชาวราศีกุม พิจารณาในการใช้เงินให้รอบคอบนะครับจริงอยู่ว่าโอกาสขยับขยายในเรื่องของการงานการเงินมันก็จะขยับขยายมากขึ้นนะครับมันจะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับขอให้มีสติในการใช้จ่ายแค่นี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือต้องเตรียมร่างกายเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับแน่นอนว่าการงานมากขึ้นโอกาสขยับขยายในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นจะทำให้ท่านเหนื่อยมากขึ้นและเครียดมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นแล้ว ควรศึกษาในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมก็ดีนะครับมีเวลามีโอกาสสละเวลาเข้าไปฟิตเนสไปดูแลร่างกายตัวเองหรือพยายามเดินให้ได้ทุกวันอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพส่งเสริมในเรื่องของบุคลิกภาพให้ชาวราศีกุมมีพละกำลังมีแรงนะครับที่จะสู้งานนะครับนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเอาละครับชาวราศีกุมท่านใดหากมีโอกาสเข้ามารับฟังรู้สึกว่าคำทำนายมันใช่มันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังนั่นเองนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเลยนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ